Pat7.3 นะครับ มาต่อข้อ 5 กันนะครับ มูรตะคุณนาหมู่บ้านนะครับ กับมิเซโนฮิโตะก็คือคนที่ร้าน มูรตะบอกว่าซิมาเซนคุดาไซไฮเป็นเรื่องของลักษณะนามนะครับ ที่ออกแน่นอนนะครับ 1 ข้อเหมือน N5 เลยนะครับ ลักษณะนามก็ชอบออกเหมือนกันนะครับ เขาซื้ออะไรเนี่ยฮากาคิไปรษณียบัตรนะครับ นับเป็นแผ่นใช่ไหม แต่อันนี้เล่นในเรื่องของตัวช่วยนะครับ ไม่นับเป็นแผ่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คิดเทะ5 แผ่นอ่ะมันจะซื้อประมาณนี้นะครับ ขอนู่นขอนี่ ทีมขอนู่นขอนี่ใช้กับตัวช่วยโอทีนี้เขาอยากซื้อ2อันนะครับ มันก็ต้องเป็นอะไรฮะเซไฮไลท์ตัวช่วยให้นะครับ นี่อันนี้ไม่มีเหรอ แล้วก็อันนี้นะครับมีโอกับไม่มี แล้วก็มีอยู่นี่เนาะ อันนี้โออยู่ไหนมีไหม มีโมนะครับ มีโม มีโนะเนาะ นี่ก็มีโนะมีโนะเพิ่มเข้ามา โออยู่นี่นะครับ ความจริงขอนู่นนี่นู่นนี่นะครับ ก็จะใช้กับตัวช่วยโอ เพราะฉะนั้นข้อที่ตัดนะครับ ไม่มีโอ ตัดข้อ2ทิ้งนะครับ ข้อ1มีโอข้างหลัง แล้วก็แต่ว่าเดะอยู่ตรงนี้นะครับ เดะเป็นการเชื่อมหรือบอกเหตุผล ก็ไม่ได้เนาะ มันซื้อกับและนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องใช้โต๊ะใช่ไหม แล้วลักษณะนามนะครับ ปกติคำนามจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีโอคูดาใส่ ซึ่งโอมักจะเป็นกรรมตรง ข้างหลังมันก็จะเป็น verb นะครับ แล้วถ้าเป็นจำนวนเนี่ยสามารถแทรกเข้าไปเหมือน adverb ตรงนี้ เพราะ adverb เนี่ยแทรกอยู่หน้าอะไร หน้า verb นะครับ add เข้าไปหน้า verb add เข้าไปหน้า verb แบบนี้นะครับ หน้า verb หลังตัวช่วยหน้า verb หลังตัวช่วยหน้า verb บอกจำนวนก็เป็นเนี่ยหนึ่งใน adverb นะครับ ฮากากิโอซัมไมโตคิเทโอโกไมคุดาไซเพราะฉะนั้นก็จะตรงกับอันนี้ตอบข้อ 3 นะครับ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ก็จะมีคันจิสแตมเนาะตัวนี้นะครับเลข 7 แล้วก็ด้านขวาเป็นดาบคาตานะนึกภาพไม่ออกนะครับ ดาบมีแหลมๆอยู่นะฮะ ฮาราคิริ คิริมัส ฮาราคิริคิริใช่ไหมคิรุตัดให้มันเป็น7 7ชิ้นนะครับ คิดแล้วก็ใช้มือตัดนะครับเมื่อก่อนบวกกับมือนะครับก็กลายเป็นคิดเทะเป็นสแตมไปนะครับมันก็จะมีรอยปูปูปูใช่ไหมสแตมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับไม้ เอาไม้นะครับ แล้วก็เอาแส้มาตี เอาแส้มาตีนะครับให้มันกลายเป็นแผ่นอะไรที่มีลักษณะบางๆนะครับ เป็นแผ่นหมดรวมทั้งเสื้อเชิ้ตด้วยนะครับรวมทั้งเสื้อเชิ้ตด้วยเสื้อเชิ้ตเป็นแผ่นนะครับกางเกงเป็นท่อน ลักษณะหน้ามันต้องไปดูมานะではこれで終わりましょう。お疲れ様でした。また今度。